Toyota Avanza คันนี้ราคาไม่ถึง สามแสน บาทนะคะ ใครหาราคานี้อยู่นะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ รถปี สองพันสิบห้า เลขไมล์นะคะ เพียงแค่ หนึ่งแสนสองหมื่น โลเท่านั้นเองนะคะ Toyota Avanza คันนี้ราคาไม่ถึง สามแสน บาทนะคะ คันนี้นะคะ Toyota Avanza หนึ่งจุด S Touring ค่ะ ปี สองพันสิบห้า นะคะ เจ็ดที่นั่งในราคาไม่ถึง สามแสน บาท ใครหาราคานี้อยู่นะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ อย่าลืมนะคะ ใครติดต่อปาล์มโดยตรงสแกน คิว อาร์ Code ด้านล่างนะคะ หรือติดต่อโดยตรงโทรเบอร์นี้มาได้เลยนะคะ ด้านหน้านะคะเป็นโฉมของปี สองพันสิบห้า แล้ว ไฟด้านหน้านะคะ เป็นฮาโลเจนแบบนี้นะคะ มีไฟตัดหมอกด้านล่าง คันนี้นะคะ เป็นรุ่นพิเศษ ภายในเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ด้านข้างล้อแม็กเดิมโรงงานค่ะ แล้วก็คันนี้นะคะจะได้เป็นสีขาวทั้งคันนะคะ ติดฟิล์มกรองแสงแล้วรอบคันนะคะ ติดกันสาดแล้วรอบคันนะคะ ส่วนด้านหลังนะคะ มีโลโก้ Touring นะคะ หนึ่งจุดห้า S อ่า คันนี้นะคะจะได้เป็นชุดแต่งรอบคันค่ะ มีกล้องมองหลังแบบนี้นะคะ ส่วนภายในนะคะ ภายในจะเป็นสีดำแบบนี้นะคะ เป็นเจ็ดที่นั่ง ต้องบอกเลยว่าน่าใช้งานมากนะคะ แล้วก็คันนี้ได้รถปี สองพันสิบห้า แล้ว รถสภาพเดิมนะคะ ฝาท้ายไม่มีถอดน็อตไม่มีขยับเลย อ่า มีกล้องบันทึกนะคะ มีกล้องบันทึกด้วย คันนี้ คันนี้ซื้อเงินสดได้จัดไฟแนนซ์ได้นะคะ ลูกค้าท่านใดเครดิตดีนะคะ พิเศษไปเลยดาวเริ่มต้น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ อ่า ผ่อนได้นานสูงสุด แปดสิบสี่ งวดเช่นเดิมนะคะ ด้านในนะคะ มาเรามาดูด้านในกัน ด้านในเบาะหนังดำนะคะ เบาะหนังดำพวงมาลัยหนัง มัลติฟังก์ชันนะคะ รถปี สองพันสิบห้า เลขไมล์นะคะ เพียงแค่ หนึ่งแสนสองหมื่น โลเท่านั้นเองนะคะ ด้านในคอนโซลนะคะ ไม่มีแตกไม่มีหักนะคะ เบาะสภาพดีนะคะ เบาะสภาพดีไม่มีขาดไม่ยวบไม่ย้อย ติดจอไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ มีกล้องมองหลัง เดี๋ยวเราจะขึ้นไปนั่งบนรถกัน นี่มีกล้องมองหลังแบบนี้นะคะ เกียร์ออโต้ค่ะ ส่วนด้านหลังนะคะ ด้านหลังนะคะ เบาะนะคะ จะพับได้แบบ ห้าสิบห้าสิบ เดี๋ยวเรามาพับเบาะดู อ่ะ เบาะจะพับได้ประมาณนี้ ยกขึ้นได้แบบนี้เลย อ่า ส่วนด้านหลังนะคะ ด้านหลัง ด้านหลังนะคะ นั่งได้สบายๆนะคะ ผู้ใหญ่นั่งได้สบายๆเลยสองคนนะคะ ด้านบน ด้านบนหลังคานะคะ ไม่มีรอยดำ ไม่มีรอยขาดนะคะ แอร์นะคะ เป็นแอร์ราวแบบนี้ ค่ะ ใครที่กำลังสนใจหารถเจ็ดที่นั่งนะคะ ขอบอกเลยนะคะ Toyota Avanza คันนี้นะคะ ได้เป็นรุ่นพิเศษนะคะ ได้ชุดแต่งรอบคันนะคะ ภายในนะคะ เป็นภายในดำแบบนี้ อ่ะ มาดูห้องเครื่องกันนะคะ ฝาโปร่งเดิมๆแบบนี้เลย อ่า น็อตฝาโปร่งไม่มีถอดนะคะ คันนี้ได้เครื่องเบนซินค่ะ ขนาด หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะคะ แผ่นกันความร้อนอะไรอยู่ครบ อ่าคันนี้นะคะรถสวยรถเดิมใครสนใจนะคะ ติดต่อกับปั๊มโดยตรงนะคะ สอบถามรายละเอียดนะคะ อย่าลืมนะคะ สแกน คิว อาร์ Code ด้านล่างนะคะ ติดต่อปั๊มโดยตรงสแกน คิว อาร์ Code ด้านล่างนะคะ หรือโทรหาปั๊มตามเบอร์ที่ขึ้นมาให้ตรงนี้เลยนะคะ คันนี้ Toyota Avanza หนึ่งจุดห้า S Touring ปี สองพันสิบห้า ค่ะ เลขไมล์ หนึ่งแสนสองหมื่น โล กุญแจสำรองครบทั้งสองดอกรถเจ้าของคนเดียวนะคะ ใครสนใจคันนี้นะคะ เราเอามาจัดโปรโมชั่นนะคะ ปรับราคาลดราคาพิเศษเลยนะคะ ราคาเพียงแค่ สองแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจจัดไฟแนนซ์นะคะ เครดิตดีดาวน์เริ่มต้น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ผ่อนได้นานสูงสุด แปดสิบสี่ งวด ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อกับปั๊มโดยตรงอย่าลืมเลย ติดต่อกับปั๊มโดยตรงสแกน คิว อาร์ Code นะคะ หรือว่าติดต่อตามเบอร์ที่ขึ้นมาให้ได้เลย ลูกค้าท่านใดสนใจจัดไฟแนนซ์ที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ เรามีบริการจัดไฟแนนซ์นอกสถานที่นะคะ หรือเดินทางเข้ามาดูรถด้วยตัวเองนะคะ พิมพ์ใน Google Map ได้เลยนะคะ สิบเอ็ด สิบสอง Auto มาตาม map ที่ปักหมุดไว้ได้เลยนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อกันเข้ามาเยอะๆนะคะ คันนี้รับรองได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ วันนี้ขอลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ